มีการคาดหมายว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่แทนคุณหมอชลน่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วที่ลาออกไปนะคะจากกรณีที่แสดงความรับผิดชอบหลังจากที่ไปหาเสียงไว้ว่าจะไม่จับมือกับพรรคสองลุงค่ะ โดยในวันครบรอบวันเกิดปีที่ 16 ของพรรคเพื่อไทยนะคะคุณอุ๊งอิ๊งได้ให้สัมภาษณ์ในกรณีที่มีชื่อเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปแต่ถ้าถามว่าพร้อมไหมส่วนตัวทำงานที่นี่ทุ่มเทเต็มที่ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและในวันครบรอบปีที่ 16 ความรักความผูกพันย้ำว่าพร้อมทำเพื่อพรรคอยู่แล้วไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่ก็ตาม ในขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ว่าการมีชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นเพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่ใช่หรือไม่คุณภูมิธรรมบอกว่านะคะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่สามารถนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาและเป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถอย่างไรก็ตามค่ะเป็นเรื่องของที่ประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนะคะแต่คิดว่าแนวโน้มของพรรคเพื่อไทยพยายามให้คนรุ่นใหม่มีความรู้ความสามารถเข้ามามากขึ้นส่วนพวกเรานะคะเป็นคนที่มีประสบการณ์มาพอสมควรแล้วคิดว่าเราจะค่อยๆกลับไปเป็นผู้สนับสนุนค่ะแหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยมองว่านะคะหากคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าพรรคจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองต่อพรรคเพื่อไทยค่ะและก็จะสร้างความมั่นใจให้กับบรรดาสสรวมทั้งกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคนะคะซึ่งถือเป็นนะคะตัวจริงเสียงจริงค่ะเนื่องจากทราบกันดีว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเจ้าของพรรคตัวจริงก็คือคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งก็จะสามารถดึงเสียงสนับสนุนของบรรดาแฟนคลับของคุณทักษิณกลับมาได้นะคะหลังจากที่เคยถูกโจมตีอย่างหนักนะคะในการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยมักจะหลีกเลี่ยงไม่ให้บุคคลสำคัญของพรรคไปอยู่ในกรรมการบริหารพรรคค่ะเพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบหากถูกสั่งยุบพรรคนะคะแต่หากกรณีนี้เนี่ยถ้ามีชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคนะคะนั่นก็ย่อมสะท้อนนะคะถึงความมั่นใจของพรรคเพื่อไทยค่ะว่าเขาจะไม่ถูกยุบพรรคอย่างแน่นอน ถึงแม้นะคะการมีชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคนั้นจะไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะเพราะว่าหากย้อนกลับไปนะคะในวันเกิดครบรอบปีที่ 74 ของคุณทักษิณเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังเสร็จสิ้นการประชุมสสของพรรคเพื่อไทยนะคะได้มีกิจกรรมร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณทักษิณผ่านวิดีโอคอลนะคะ คุณทักษิณได้กล่าวขอบคุณคำอวยพรของบรรดาสสนะคะและในบางช่วงบางตอนเนี่ยได้ยืนยันด้วยว่าจะให้คุณอุ๊งอิ๊งมาอยู่ช่วยงานที่พรรคนะคะพร้อมส่งสัญญาณว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยคือคุณเศรษฐาทวีสินคงอยู่ที่ทำเนียบค่ะ สะท้อนถึงการเป็นผู้กำหนดเกมของคุณทักษิณค่ะ ซึ่งในวันนี้คุณเศรษฐาก็ได้ไปอยู่ที่ทำเนียบแล้ว เหลือเพียงคุณอุ๊งอิ๊งค่ะ ที่จะมาคุมพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการหรือไม่ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการปรับทัพสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับพรรคเพื่อไทย วางเกมกำลังนะคะ สู้กับพรรคก้าวไกลในอนาคตนั่นเองค่ะ